เราทำรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาสำรวจรถกันนิดนึงให้ลูกค้าลองขับลองดูเบรกลองเบรกดูเอาแบบแรงๆ เอา <laughs> เล่นลืมปลดเกียร์ครับเบรกแต่ลืมปลดเกียร์อันนี้ลูกค้าเพิ่งตื่นนอนครับพอดีไปปลุกมาครับเมื่อกี้ฮะไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะระบบเบรกนะฮะเบรกมือก็ถือว่าใช้ได้ระบบเบรกเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะถ้าใช้ไม่ได้นี่เครื่องไม่ดับแน่นอนครับนะฮะก็คันนี้ไม่มี ABS นะครับอีตอนแรกที่ออกคันนี้มาทำไมถึงเลือกที่ไม่มี ABS ล่ะ
ศูนย์เขาแนะนำครับ
ศูนย์เขาแนะนำเขาบอกว่าไงว่า
ใช่ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้กันนะถ้าเกิดเอาตัว ABS ไปมันจะมีปัญหา
อ๋อจะต้องมานั่งดับไฟด้วย
เขาก็ต้องเอาไปถอดอีก
ต้องเอาไปมี
จะเอาไปแก้อีก
ทำอย่างอื่นไปดัดแปลงอ๋อคือเขาเพิ่งมีตัว 2023 นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อผมก็เพิ่งรู้นะก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าทำไมคันนี้ถึงไม่มี ABS โอ้ก็ถือว่าดีนะฮะ <laughs> ช่างจะได้ไม่ต้องปวดหัวต่อไปติดตั้งเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ให้กับรถ Isuzu All New เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห สวยงามมากครับ นี่ฮะดู ล้อก็ไม่ออกด้วยนะฮะลูกค้าอยากได้ล้อหุบๆนิดนึงคือไม่อยากให้ออกเยอะนะครับนะฮะก็นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยถ้าพับซุ้มหน่อยก็มุดได้สบายนะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับเพลาลอยพงทองโอ้โหสุดจัดเลยครับมาให้ดูครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะล้อก็ไม่ถ่างนะจ๊ะ นี่ให้ดูสวยงามครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับตอนนี้เราก็ กำลังไล่ระบบเบรกระบบน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถลงมาลองนะขับขี่กันนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดู นะฮะ สวยงามครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ช่วงล่างก็ประมาณ4 ตันครึ่งครับพอรับไหวครับประมาณนี้นะครับช่วงล่าง4 ตันครึ่ง สวยงามครับ เป็น เพลาลอยที่ใช้กับเบรกเดิมนะครับเบรกเดิมของตัว Isuzu All New เป็นรุ่นเก่านะครับ ก็สามารถที่จะ ดึงเบรกมือได้ตามปกตินะครับเรามีเบรกมือให้ได้ ตามปกตินะครับนี่ครับสายเบรกมือเห็นไหมครับนี่ฮะ สายเบรกมือก็ไปเข้าอยู่ตรงนี้ ใช้เบรกมือได้ตามปกตินะครับ สวยงามครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังทดสอบทดลองกันนิดหน่อยนะครับไล่ระบบเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกนะครับ โอเค สวยงามแค่ไหนมาดูกันครับ หนา แข็งแรงแน่นอนนะครับเบรกก็ใช้เบรกของ All New นะครับเป็น All New ตั้งแต่ 2019 ลงไปนะฮะก็ใช้ได้ครับ สวยงาม เราอยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือว่าวางเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ลูกค้าต้องการสีล้อหลังให้ใกล้เคียงกับล้อหน้านะครับ <laughs> เราก็ไม่มีช่างสีเนาะเราก็ใช้สีสเปรย์พ่นเลยเพราะลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับ ลูกค้าบอกให้มันใกล้เคียงกับล้อหน้าแล้วกันมันเทาๆหน่อยนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับนะฮะ ก็สามารถที่จะแบกได้4 ตันครึ่งนะครับ พอรับไหว ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำซุ้มนิดหน่อยก็สวยเลย เห็นไหมครับ โอ้แจ๋วมาก เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับชลบุรีก็มีนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากเดินทางไปไกลๆนะครับชลบุรีก็มีนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับ สวยมากครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ประมาณนี้ครับ เป็น Isuzu All New นะครับ รุ่นนี้ไม่มี ABS นะครับ <laughs> เขาไม่มี ABS มาตั้งแต่เกิดนะฮะ ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เสื้อใครเนี่ย <laughs> อ่ะให้ดูครับ ท้ายต่ำๆนิดนึงนะลูกค้าอยากได้ ท้ายย่อนิดนึง ก็ลูกค้าไม่ได้เอาไปบรรทุกเยอะนะครับ ลูกค้าไปบรรทุกแค่ไม่เกิน4 ตัน คันนี้เขาวิ่งงานไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ แต่เลือกใช้เพลาลอยหงทองครับ โอ้โหสุดยอด <laughs> แหนบ 20 มิลข้างละ 5 แผ่นครับ ฮักแท้ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ สวยงาม สวยงามครับ ประมาณนี้ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมานั่งรถเล่นครับ ให้ลูกค้าขับรถ ลองดูเรื่องเบรกลองดูเรื่องสมรรถนะนะฮะนิดนึง นะครับ ลูกค้าลองเบรกดูนะฮะลองเบรกดูใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ถือว่าตึบๆเลยไหม <laughs> เมื่อกี้ลองเบรกทิ้งหัวทิ่มเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวลูกค้าลองดึงเบรกมือดู ถ้าให้รถมันไหลอ่ะลองให้รถมันไหลแล้วลองดึงเบรกมือดู เอาแค่ให้รถมันไหลอ่ะ ลองปล่อยให้รถไหลก่อนแล้วเดี๋ยวดึงเบรกมือทีหลัง ลองขยับให้รถมันไหลแล้วลองดึงเบรกมือ พอได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ก็พออยู่เนาะ
อยู่ครับอยู่ได้
โอเค เราทำรถเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสำรวจรถกันนิดนึงให้ลูกค้าลองขับลองดูเบรกลองเบรกดูเอาแบบแรงๆ <laughs> เล่นลืมปลดเกียร์ครับเบรกแต่ลืมปลดเกียร์อันนี้ลูกค้าเพิ่งตื่นนอนครับพอดีไปปลุกมาครับเมื่อกี้ฮะไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะระบบเบรกนะฮะเบรกมือก็ถือว่าใช้ได้ระบบเบรกเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะถ้าใช้ไม่ได้นี่เครื่องไม่ดับแน่นอนครับนะฮะก็คันนี้ไม่มี
ไม่ได้ครับ
ABS นะครับอีตอนแรกที่ออกคันนี้มาทำไมถึงเลือกที่ไม่มี ABS ล่ะ
ศูนย์เขาแนะนำครับ
ศูนย์เขาแนะนำเขาบอกว่าไงว่า
ใช่ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้กันนะถ้าเกิดเอาตัว ABS ไปมันจะมีปัญหา
อ๋อจะต้องมานั่งดับไฟด้วย
บอก เขาก็ต้องเอาไปถอดอีก
ต้องเอาไปมีทำอย่างอื่นไปดัดแปลงอ๋อคือเขาเพิ่งมีตัว
จะเอาไปแก้อีก
2023 นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อผมก็เพิ่งรู้นะก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าทำไมคันนี้ถึงไม่มี ABS โอ้ก็ถือว่าดีนะฮะ <laughs> ช่างจะได้ไม่ต้องปวดหัวต่อไปครับ <laughs> ก็ถือว่าดีเลยครับนะฮะ ก็ขับขี่ก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับเพลาลอยพงทองนะฮะ คันนี้เราใส่เพลาลอยพงทองครับ ก็แบกน้ำหนักได้ครับนะฮะก็รับประกันให้1 ปีนะครับเสื้อเพลา ใช้ได้เลยครับอัดได้เต็มที่ <laughs> แล้วแต่คุณจะเอาไหวแค่ไหนนะครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ แต่ผมถามหน่อย ทำไมถึงเลือกอู่ผมครับมาวางเพลาลอยที่อู่ผม
ก็ผมเห็นใน TikTok ครับ
อ๋อ
คือดูมาหลายวันอยู่
แล้วก็ลองศึกษามาดูแล้ว
ใช่ครับศึกษาเปิดดูมาหลายวันแล้วครับดูหลายๆอู่เปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย
อ๋ อก็เลย เรียกอู่ผมใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะนี่แหละครับก็ขอบคุณมากๆนะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับคือเราทำรถแล้วเนี่ยเราก็ลองให้ลูกค้าลองขับกันนิดนึงนะฮะดูเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกนะครับแต่เรื่องไฟโชว์เนี่ยคงไม่มีแน่นอนเพราะว่ารถตัวนี้ไม่มี
ใช่ครับ
ABS ครับ ก็แจ๋วดีนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับเดี๋ยวเราไปสำรวจรถกันอีกรอบนึงต้องเอารถขึ้นยกขึ้นห้อยอีกรอบนึงเกี่ยวกับไปเช็คเกี่ยวกับเรื่องแป๊บเบรกอะไรนะครับว่ามันมีรอยน้ำมันรั่วรอยน้ำมันซึมไหมนะครับเราก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งงานก็ขอบคุณมากๆครับ และตอนนี้เราเอาไปทดลองขับแล้วนะครับก็กลับมาก็เตรียมไล่ระบบอีกรอบนึงนะครับให้ลูกค้าได้เอาไปใช้งานอย่างมั่นใจ นี่ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ เพลาลอยพงทองครับ สวยงาม แข็งแรง เป็นเบรกเดิมของตัว All New ปี 19 นะครับ นี่ฮะ สายเบรกมือ ใส่ได้ตามปกติ ดึงเบรกมืออยู่ตามปกตินะครับ ลูกค้าออกไปลองขับแล้วนะครับ ไล่ดูแป๊บบ่งแป๊บเบรกให้เรียบร้อยว่ามีรอยน้ำมันรั่วไหม สวยงามครับ แทมแทมแทม แหนบด้านล่างเราใช้ 20 มิลนะครับ เติมเข้าไปอีก 1 แผ่นรถลูกค้ามีแหนบ 20 มิลมาแล้วเราก็เติมเข้าไปอีก 1 แผ่นครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ตามที่ลูกค้าต้องการ โอเค ล้อหลังก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับเพราะลูกค้าเจตนาคือไม่ให้ล้อออกนะฮะ สวยงามครับ ไม่ต้องกลัว ว่าตำรวจจะจับล้อนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับคันนี้ก็ส่งงานครับคันนี้ไม่มี ABS นะครับ เป็นรถที่ไม่มี ABS แผ่นแทมแทมสวยงาม All New ครับ 2023 ครับ
ไม่ใช่ได้บล็อกแดงมั้ง บล็อกแดงใช่ปะ ได้ไหมเข้าได้ปะ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับใส่แป้นรองแหนบแบบมีสกีแล้วก็ใส่โช้คใหม่1คู่นะครับตั้งองศาเพลาให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะลำนี้ก็ส่งงานเหมือนกันวันนี้ส่งงานมืดเลยครับ นี่ครับตั้งองศาเพลาให้ใหม่นะครับไม่งัดไม่แงนแล้วนะครับมาตอนแรกโอ้โหเพลาแงนขึ้นไปเยอะเลยครับ จัดให้ใหม่ครับเรียบร้อย เอาไปใช้งานเหนียวเหนียวทนทนนะครับรถก็ต้องดูแลรักษากันไปครับใช้งานเขาหนักเราก็ต้องดูแลรักษากันไป โอเคขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับสวยงามครับช่วงล่างคันนี้เขาเน้นสูงครับขับนิ่มรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ขอบคุณมากๆเลย จะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งลำครับนะฮะลำนี้เราก็ส่งงานเหมือนกันนะครับโอ้โหฟ้าฝน มืดตึ๊บมาเลยนะครับ นี่ฮะลำนี้เราก็ส่งงานเหมือนกันเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ลำนี้ วางเพลาลอยของพงทอง พงทองเพลาลอยซิ่งครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับสุดยอด จ้าเดินทางปลอดภัยครับครับผมเดินทางปลอดภัยครับ เป็น All New นะฮะกับ All New ลำนี้ก็เป็นกระทะ15นะครับกระทะล้อไม่ล้นนะครับทำซุ้มนิดหน่อยก็มุดมุดได้สบายนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครชอบล้นกันแล้วครับมีแต่ไอ้คันนี้แหละครับชอบล้นครับดู <laughs> ไอ้นี่กระเพราลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะดูครับโอ้โหสวยงามครับ เหนียวทนแน่นอนครับ แข็งแรง นี่ฮะลำนี้นี่อยากจะแบกสัก5 ตัน แต่ว่าแบกไม่ไหวครับ กลัวคัสซีหักก่อนครับคัสซีไม่ได้ดามครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ของอู่ปริชาติเพลาลอยทำนะทำเองนะครับ ส่วนเพลาลอยของลำนี้นะครับ ก็เป็นเพลาลอยของ พงทองเพลาลอยซิ่งนะครับนี่ฮะเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่แจ๋วมาก แล้วก็จัดทรงให้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็แบกของขึ้นเลยนะครับ ลูกค้ามาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วล้อไม่ทางนะครับ ให้ดูนะครับ ถ้าทำซุ้มนิดหน่อยนี่มุดๆได้สบายนะครับนี่ฮะ มุดๆเข้าไปได้สบายเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นล้อถ่างแล้วครับเขาจะเล่นล้อหุบๆกันครับ เห็นไหมฮะล้อจะหุบๆนิดนึง ช่วงล่างก็ทำให้ใหม่ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับ รับติดตั้งวางเพลาลอย ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนรถอะไร อยากจะแบกน้ำหนักที่เท่าไหร่ อยากจะเสริมแหนบ อยากจะวางเพลาติดต่อมาได้ครับ พร้อมส่งงานแล้วครับลำนี้ติดตั้งเสร็จก็ใช้งานเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งงานครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ เพลาลอยพงทองนะครับ สวยแข็งแรงทนทานแน่นอน ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ ที่เลือกใช้เพลาลอยพงทอง คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บรรทุกของประมาณ2 ตันนะครับล้อก็ไม่ออกนะ ลูกค้าเขาไม่ต้องการล้อออกนะครับล้อก็ ถ้าทำซุ้มนิดหน่อยเนี่ย มุดได้สบายนะครับ เห็นไหมฮะ ทำซุ้มนิดหน่อยมุดได้สบายครับล้อไม่ออก อยู่ประมาณนี้ครับ ล้อหายไปเลย แจ๋วครับ โอเคยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆครับที่มาใช้บริการของอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ เอาละครับ ลูกค้าก็เดินทางแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ทำเสร็จแล้วก็แบกไปเลยครับ2 ตันครับ <laughs> โอเคครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ